คุณค่าของการเปิดตาที่สามนะคะ หลายๆคนนะคะคอมเมนต์หามาพานะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนนะคะค่ะ คือมีคอมเมนต์มาบอกบอกว่าทำไมต้องสอนเปิดตาที่สามมันมันมันผิดหลักเอ่อธรรมะใช่ไหมทำให้เรารู้สึกว่าหลงหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการตัณหาราคะอะไรเงี้ยอยากได้อยากมีอยากเด่นอะไรอยากเห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นใช่ไหม เช่นพวกผีปีศาจอะไรเป็นการทำให้จิตของเราอ่ะ ไม่สงบแต่จริงๆแล้วความหมายของการเปิดตาที่สามนะมันมีคุณค่าที่ล้ำค่ามากๆนะถ้าคุณศึกษาและเข้าใจได้อย่างถ่องแท้นั่นแหละคือชีวิตที่แท้จริงที่คุณจะเข้าสู่คำว่า เอ่อชีวิต ที่มีชีวิตหรือชีวิตที่มีความสุขนิรันดร การฝึกในเรื่องของการเปิดตาที่สามคุณต้องถึงเข้าถึงความสงบที่แท้จริงและเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณจริงๆจิตวิญญาณคืออะไรคะจิตวิญญาณก็คือเหมือนกับจิต บวกสติและบวกปัญญาบวกอารมณ์ให้เป็นหนึ่งเดียวกันในในร่างกายของคุณต้องผสมผสานจากกฎของธรรมชาตินะ และ จิตวิญญาณของคุณถึงคุณถึงจะเปิดตาที่สามได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นความหมายตรงนี้มันต้องแบบ เอ่อพลังของคุณมันต้องละเอียดนะเอ่อมีโมเลกุลที่เล็ก เอ่อนุ่ม นุ่มนวลเป็นพลังที่แบบ ยากจะรู้สึกได้เหมือนว่าเราสามารถที่จะสื่อถึงสามารถที่จะสื่อกับสิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นได้นี่คือ บางครั้งอะหมอภารู้สึกจากข้างในแต่ไม่สามารถที่จะสื่อเป็นคำพูดที่ดีได้นะก็รับฟังไปก่อนนะคะอ่า คือหมอภาอยากจะให้เข้าใจว่าการเปิดตาที่สามนั้นมันมีคุณค่าแน่นอนนะคะ แต่คุณต้องเปิดในทางที่ถูกต้องบางครั้งรูปแบบการเปิดตาที่สามมีหลายรูปแบบอาจจะใช้ในเรื่องของ เอ่อ คาถาอาคมหรืออะไรต่างๆแต่ ในร่างกายของคุณ ไม่ได้รวมกันเป็นหนึ่งหรือ ไม่ได้เข้าถึงจิตความสงบที่แท้จริงเมื่อคุณสามารถที่จะเปิดตรงนั้นได้พลังของคุณจึงรู้สึก เป็นพลังที่เปิดตาที่สามที่เสื่อมเสื่อมในที่นี้หมายถึงทำให้คุณเกิดทุกข์บางคนบอกว่าจะเปิดทำไมเปิดแล้วคือมีความทุกข์นั่นคือหลักตรงข้ามที่ถูกต้องทุกอย่างต้องมีอะไรคะ ถูกและผิด หรือลบและบวก ขาวดำเหมือนกันค่ะการเปิดตาที่สามก็เหมือนกันก็มีหลายรูปแบบแต่ พลังจิตของหมอภาที่เน้นในเรื่อง การเปิดตรงนี้ก็คือการเข้าถึงจิตที่สงบ ทำให้จิตของเราสงบสามารถเข้าถึงจิตวิญญาณอันแท้จริงนะเมื่อคุณเข้าถึงจิตวิญญาณอันแท้จริงคุณจะมีความสุข ชั่วนิรันดร์ไม่ใช่ความสุขขึ้นขึ้นลงลงที่คุณเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะขอเข้าเข้าใจตามนี้นะคะและพบกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจากใจนะคะ